พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาพพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ คำแนะนำการไปศาล ในฐานะจำเลยคดีแพ่ง การเตรียมตัวไปศาลในฐานะจำเลยคดีแพ่ง มีหลักๆดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง ยื่นคำให้การภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้อง สอง กรณีส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องด้วยวิธีปิดหมายหรือประกาศโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ เริ่มนับระยะเวลาเมื่อพ้น สิบห้า วัน นับแต่วันปิดหรือประกาศโฆษณา จำเลยจึงยื่นคำให้การได้ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ปิดหรือประกาศโฆษณา สาม เมื่อจำเลยได้รับหมายเรียก ยื่นคำให้การแล้ว มิได้ยื่นคำให้การภายในเวลาตามที่กฎหมายกำหนด หรือตามคำสั่งศาล ถือว่าจำเลยขัดนัดยื่นคำให้การครับ และคำแนะนำกรณีถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เมื่อท่านถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญา ท่านควรปรึกษาและ แต่งตั้งทนายความครับ สอง หากวันครบกำหนดยื่นคำให้การตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ท่านสามารถยื่นคำให้การในวันทำการถัดไปได้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ